นี่ครับ มานี่มานี่แล้วก็กดแข็งแต่ผมมานะ นี่ครับ แล้วออก เรียบร้อยนะครับช็อตนี้ถ้าเพื่อนมัน โอเคครับผมทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับผมเราหยิบวันเดอร์มานะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นนาคอสกับอาญานะครับวันเดอร์ก็สามารถสู้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันเดอร์ของผมจะสามารถแก้อาญากับนาคอสได้ไหมแล้วก็ผมมีวิธีการเดินเกมวันเดอร์ในตำแหน่ง jungle ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมถูกๆผมขอแนะนำ Melo Top Up เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% add ไลน์ @Melo Top Up นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile Valorant Genshin Free Fire Honkai LOL และเกมอื่นๆอีกมากมายหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมเริ่มแรกเลย เลนล่างเนี่ยเป็นแม็กนะครับ Execute ไม่มี skill หนีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปจบเลนล่างก่อนนะครับผม ถ้าเราไปเลนบนเนี่ยเป็นฮายาเป็น อะไรอ่ะเป็นฮายา mage ก็เติมนะครับเราอาจจะได้ยากนะ ก็การฟาร์มก็นี่ครับตี stack ให้เป็นแบบเส้นบะหมี่กันนะครับแล้วก็ตีแล้วก็ skill หนึ่ง skill หนึ่งนะครับก็ปกติไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ฟาร์มผมฟาร์ม ฟาร์มไปก่อนแล้วก็ค่อยๆฟาร์ม กลางรอด้วยทุกคนไม่รู้เพื่อนได้ยินไหมโอ้โห กูท้อว่า ไม่ให้กลางผมเลยอ่ะ เข้ามาทุกคน ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไปขโมยเงินจากเลนอื่นแล้วกัน โอเคแล้วเลนล่างเราชนะไงตอนนี้อย่างเอาเลย ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ออกอะไรดี ผมอยากออก damage เลยนะผมเราจะเล่นออก damage อะไรเป็น Soul Reaver เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปแท็กกลางแล้วกัน ได้Soul Reaver ชิ้นเล็กแล้วครับผมแล้วก็จะออกเป็นรองเท้า CC นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย อาญามันเป็นเวทด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันจะเสกเราเป็นไก่นะ เพราะฉะนั้นเราออกรองเท้า CC แล้วก็ติ๊กรวมเพื่อนมารวมหน่อย ไม่รู้จะมีใครมาหรือเปล่าแต่ฝั่งข้ามโอ้ปะโอ้ปะ ไง เดี๋ยวเราลากมาฝั่งนี้แล้วกันนะครับไม่รู้เพื่อนจะสนใจไหม เฮ้ยแต่มีคนหิว นี่แล้วก็แทงไปครับผม ตีลมทีนึง ไปไหนมาทำไมมาทำไมหายอายบ้านนะละนวลน้องไม่มีอะไรครับผมเราก็ต่อยเลย ฟาร์มไปก่อนแล้วกันครับทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เฮ้ยเชี่ยแม็กลืมเพื่อนช่วยด้วยผมไม่มีอะไรกันแม็กว่า มาไหมเออไม่มา นี่ใจเสียใจเสียเลยครับ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเรามี skill ดูดเลือดนะแต่จริงถ้าจะชัวร์ก็กลับบ้านนะครับ ถ้ามังกรเพื่อนผมก็อยากไปช่วยนะแต่เลือดผมไม่มีนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะได้นะครับสู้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  เออแล้วเราก็ได้มังกรนะครับ แล้วก็ฟาร์ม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  ตอนนี้ wave กลางมานะครับ แล้วก็เคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับเราจะออกเป็นอะไรดี เจาะเกาะก่อนเลยแล้วกันนะ เราข้ามมาตรงนี้เดี๋ยวเราเคลียร์กลางเสร็จแล้วค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะ
Hera, grant me strength.
ไม่โดน โอ้เพื่อนยังไง ยังไง โอ้นาคอสฟาร์มไปแล้วที่ เขาน่าจะกระโดดหัวผมนะ นี่นะครับผมเราก็ได้ไปนะครับตอนนี้ เรายังไม่ได้เอา buff แดงนะครับเราก็จะไปเอา buff แดงก่อนแล้วกันเนาะ พยายามฟาร์มเงิน ฟาร์มแล้วก็ gank ได้ก็ gank นะครับ ตอนนี้ wave ล่างผมรู้สึกว่าเพื่อนเราน่าจะไม่ทันนะครับอันนี้ก็แต่จริงเพื่อนเราทันนะแต่ก็ ขอเลยแล้วกันนะครับ ขอเลยแล้วกันเนาะให้เพื่อนไปแบบแท็กเลยแล้วกันนะครับ โป๊ะโป๊ะเราจะรีบไป gank นะครับ warp ให้เพื่อนหนึ่งทีหนึ่งนะครับแล้วแปลว่าขอบคุณมากที่ให้นะครับการ warp อย่างนี้นะ ขอบคุณเพื่อนที่แบบให้เลนเรานะ ตอนนี้เราก็จะเอาแท็กกลางก่อนแล้วกันนะครับ แท็กกลางนี้ มาดีครับนี่ เอ้ยเอ้ยอายุโอ้โหแรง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  เนี่ยมันแรงนะครับอายุอ่ะ เอ้าโอ้นาคอสมาขโมยฟ้าผม ตอนนี้โอ้เว็บกลางเข้านะครับเราจะรับเว็บกลางแล้วก็ไปเล่นบนเลยนะ แต่เพื่อนต้องเคลียร์คลิปเร็วนะครับ เราถึงจะได้ป้อมนะเราจะรีบไปเล่นบนเลยนะครับ คือกลางเนี่ย ถามว่ามีสิทธิ์ได้ไหมมีสิทธิ์ได้นะครับตอนนี้เพราะว่า ฝั่งเรามาเยอะกว่านั่นเองนะครับแต่แม่งฝั่งตรงข้ามก็มาแล้วแต่น่าจะได้บนฟรี ออกมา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 เพื่อนคนเราใส่ ผมจะกะจะใส่เกาะให้เพื่อน ไม่ทันนะไม่เป็นไร โซ่ข้าวเหนียวดึงอะไรไว้ได้กู ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เฮ้ยผมแม่งทำไมไม่ใส่เกราะให้เพื่อนวะพลาดเองนะครับเมื่อกี้ ก็จับก็คือตุยอะผมบอกเลยนาคอสอะตอนนี้ทีแทงนะ เฮ้ยตอนนี้เพื่อนไฟล่างนะครับป้อมล่างเราปล่อยได้นะเราป้อมกลางแทนนะครับคุ้มกว่านะ กลางคุ้มกว่านะครับแต่เลเตอร์รอจับนาคอสหน่อยเพื่อน นี่นะ มานี่มานี่แล้วก็กดแข็งแต่ผมไม่น่ารอดนะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับผมแล้วเราก็ตายนะแม่งคือยังไงก็รอดยากนะครับเมื่อกี้ไม่มีตัวตนนะครับตอนนี้แล้วก็รีบไป เคลียร์บนก่อนนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย เราอาจจะต้องเอียงไปเอาป้อมบนด้วยนะ อาจจะมังกรก่อนนะครับระหว่างทาง ตีให้เพื่อนก่อนให้เพื่อนตีก่อนนะครับถ้าเพื่อนตีเราก็จะได้เอามังกรเร็วๆเนาะ แต่ที่ผมอยากได้ป้อมบนนะเดี๋ยวเรา ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่แล้วป้อมบนนะครับเราไปกลางเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่ล่างเยอะเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปไล่บัฟเราเลยนะครับผม นาคอสนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะมาซ้อนนาคอสนะเพราะฉะนั้นเราจะไล่ไป
An enemy has been defeated.
ครับผมไม่เป็นไรนะเรา แรงว่ะโอ้โหแรงแล้วว่ะโอ้ฟาร์มเลยครับหาเลือดด่วนเลย ตอนนี้เราก็นู่นเลยครับฟาร์มหาเลือดก่อนเลยนะครับโอ้โหโคตรแรงเลยอายุย่า โอ้ผมทีแทบร้องไห้ครับ มันมี skill ดูดเลือดเราอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะ ตอนนี้ยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไอ้แม็ก ulti น่าจะเข้ากลางโอเค เราจะไปรอซ้อนโอเคแม็กไม่ล็อกแล้วนะครับผม ตอนนี้ dark กับมังกรเนี่ยผมมองว่า dark เนี่ยสำคัญกว่านะครับช่วง dark 8 นาทีเนี่ยสำคัญกว่ามังกรนะแต่ต้นเกมเนี่ยมังกรจะสำคัญกว่านะครับผมเพราะว่า เรื่องเคลียร์ creep เร็วไวแล้วก็จะทำให้รวยนะครับเคลียร์ creep เร็วแล้วก็ เดินเกมเร็วนั่นเองนะครับ เราจะเคลียร์กลางนะครับจริงๆ roam ต้องไปคิวตรง dark ให้เรานะแล้วนะ มันไม่มีใครนำไปนะต้องให้ roam นำไปนะ โดน กลัวยุ้ยโป๊กนะครับเราก็ออกเลยแล้วกันเอา wave ล่างก่อนแล้วกันนะครับ คลิกถอยแล้วก็เอาล่างก่อนแล้วกัน คลิปแม่งเยอะนะครับ ถ้าจะให้ดีก็2 object นะครับผมไม่รู้ฝั่งตรงข้ามแบบไปบนหรือเปล่านะเราก็จะลองเอาแล้วกัน เตรียมพานิชไปด้วยนะผมถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เอาเนี่ย นี่ครับ เราออกเลยนะช็อตนี้ก็เกือบตายนะไม่รู้จะพกทางไหน โอ้โห อย่างนี้ผมก็ตายดิครับท่านผู้ชม โอ้โหแล้วแม็กล็อกผมอย่างนี้ผมจะเหลืออะไรล่ะครับผมเหลือแค่ชื่อเสียงนะดิโอเคแล้วตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับผมก็ buff บงเอ้ย buff ฟ้าเกิดนะครับแล้วก็ buff แดง ก็เกิดนะครับแต่เราต้องปล่อยมังกรนะผมจะปล่อยล่างก่อนแล้วกันให้ล้างเลนล่างแล้วผมจะไปเล่นบนนะครับผม โอ้ยกดตีไม่ได้ นะให้มันล้างเลนล่างแล้วเราไปเล่นบนนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจไปล่างแล้วไม่ใช่อะไรหรอกนะครับผมให้ฟอร์เรนไปดันก็ได้จริงๆ ถ้าเราเล่นบนนะครับ อาจจะต้องออกกันเวทปะนี่มันแรงมากเลยเอาแต่เพื่อนเราเล่นล่างนะผมก็จะเคลียร์กลางไปแล้วก็เอียงไปเล่นล่างนะครับ
An enemy has been defeated.
โดนไปดิโดนไปดิเฮ้ยมันต้องมาทางนี้หรือเปล่ามาเคลียร์คลิปไหม ผมไม่มาว่ะ อยู่ไหมไม่อยู่โอเคไม่เป็นไรครับก็ เคลียร์กลางไปแล้วด้วยนะครับผมเวลาแบบขึ้นป้อมเนี่ยจะได้ง่ายนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยมีใครโอ้เพื่อนเราถอยหมดแล้วแต่ไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอาออกเลยนะ ดึงมานี่มานี่โดนเส้นข้าวเหนียวนะครับผมช็อตนี้โอ้ยอย่าล็อกกูเลยนะเพื่อนโอเคอาร์เลเตอร์มีจับผมรออยู่แค่นั้นกลัวไหม โอเคเขากลัวนะครับเขากลัวเลเตอร์เรานะ แต่คือประเด็น ตัวอะไรตายนะฟอเรนติโนเราแตกนะครับ ตอนนี้เราก็ ตามไปก่อนแล้วกันนะ รอเพื่อนเกิดนะครับแล้วก็เอาหาพวก object เอานะ พยายาม เอา object บ่อยๆนะครับผมเราจะได้แบบ เล่นง่ายเนาะ จะขึ้นเป็นดาบแดงนะครับรีบหาเงินเลยตอนนี้ ว่าง อุ้ยแล้วเพื่อนเราโดนยังไงโอเคเพื่อนเล่นนะครับเดี๋ยวเรารอซ้อนเนาะ รอซ้อนนาคอสอาจจะเข้าก็ได้นาคอสน่าจะออกว่ะ นะครับแม็กอันติแล้วเราก็รอซ้อนเพื่อนเดี๋ยวเราระหว่างนี้มันไม่มีคลิป นะครับแล้วก็เอาบงเอาวับไปก่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ยังไงยังไงยังไงโอ้ไม่ไหวเราเอาไป dark แล้วก็เอา dark ต่อเลยนะครับผมเพื่อความได้เปรียบในการเดินเกมอีกนะ แต่ก็ต้องระวังนะครับแต่ก็น่าจะทันอยู่ผมคิดว่าเราต้องรีบ burst เลยเรามี punish นะครับเก็บ punish ไว้ด้วยนะ แล้ว punish เลย ตอนนี้เราก็รีก่อนนะครับแล้วก็อาจจะดูว่าเราจะเล่นเลนไหน สำหรับเกมนี้ผมอาจจะปล่อยล่างเพราะว่าเราจะเอามังกรนะครับผม เราจะเอา2 buff นะเราจะติ๊ก buff ให้เพื่อนก่อนเลยนะครับ เลนล่างมันปล่อยได้อยู่นะผมเรามีล้างเลนอยู่นะเดี๋ยวสัก แบบรอเอามังกรสักนิดนึงแล้วค่อยล้างเลนนะครับนี่เราติ๊กเอา dark ก่อน เดี๋ยวรอแบบสักประมาณ13 นาที 50เอ้ยไม่ใช่13 นาทีเท่าไหร่วะ13 นาที 3 วินะผมเราก็จะปล่อยเลนล่างนะ แล้วเราก็เล่นบนแทนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องมารับบนนะ เพราะว่าถ้าปล่อยบนเนี่ยเราอาจจะชนะป้อมได้ แล้วเราก็ปล่อยเลนล่างเลยแล้วก็ติ๊กเพื่อนรวมนะครับคือเพื่อนต้องปล่อยนะเพื่อนต้องมาเล่นกับเรานะครับ เราล้างเลนล่างไปแล้วนะ เรียบร้อยนะครับช็อตนี้ถ้าเพื่อนมาเล่นบนล่างเนี่ยผมว่าเราได้เว้ยไม่ใช่บนดิแต่ไม่ฟอร์เรนไปโดนอะไรฟอร์เรนต้องกลับ เราหาจังหวะดีๆนะคนเราเยอะกว่านะแต่ไม่เฮ้ยโดนไหมเฮ้ยโดน ยังไงโอ้อเลเตอร์เรามีจับอยู่นะ โอ้แต่แม่งขึ้นยากมากเลยว่ะ ไม่ได้อะไรก็เบี่ยงไปล่างนะครับทันเปล่า แต่ว่าขึ้นยากอยู่ดีผมว่านะ แล้วก็พยายามโฟกัสป้อมก่อนนะครับผม จะได้เล่นง่ายเนาะ เป็นคลิปกลางเข้านะครับเราก็ดูเว็บคลิปด้วยก็ไปเล่นกลางต่อครับ น่าจะได้ป้อมกลางนะครับอย่างนี้ เราพยายามเราเข้าสุดไม่ได้นะ อ้าว เรียบร้อยนะครับ ไงมาไหม ยังไงมีตัวมาไหม อุ้ยแต่มันมีฮายาเตะกับ ตัวอะไรวะ อาญารอรับอยู่นะผมจะเข้าพวดไม่ได้นะ เราติ๊กถอยก็ได้นะผมตอนนี้เราไม่ได้อะไรละอีกอย่างหนึ่ง Dark Slayer จะเกิดนะ เดี๋ยวเราติ๊ก Dark ให้เพื่อนก่อนละกันนะครับเพื่อนเราจะได้แบบเตรียมตัวเอา Dark หาเลือดด้วยผมจะเลือดหาแบบหาเลือด หาเคียวด้วยนะ
I will right the wrongs of this world.
เฮ้ยแต่ตอนนี้เพื่อนเราต้องไม่ตายนะเพื่อนตายเสีย Dark นะเพื่อน เฮ้ยเรากดมาโซโล่นะครับก็ต้องใช้แบบพวกสัญลักษณ์คงสัญลักษณ์ถอยสัญลักษณ์บวกเนี่ยให้มันคุ้มหน่อยนะ
Infinite Slayer has appeared. Keep an eye on the final battle. Keep an eye on Slayer.
ก็จะโดดยากนะมุมนี้ จริง จริงๆเราเปิดได้นะเอาจริงอะถ้ามีตัวมาแทงให้ผมอะเรารีบ burst อะเฮ้ยแต่ไม่ได้ละมันล็อกแล้วนะครับผม เราก็จะรอซ้อน mage เลยนะครับ น่าจะปล่อยปะ ไม่เป็นไรครับ เรารับกลางก่อน ตอนนี้แม็ก ulti ไปแล้วเราหาเล่นได้ โอ้โหผมต้องรี อย่างนี้เรารีเลยนะผมเราติ๊กสัญลักษณ์ถอยเลยนะ เราไม่มีเลือดแล้วนะครับ โอ้แม่งโคตรแรงเลยอะยุย่า เดี๋ยวเราต้องทำเว็บบนก่อนนะสักเว็บหนึ่งนะครับ อาคอน่าจะกลับไปเติมเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเคลียร์แล้วก็รีบไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเพื่อน fight เนี่ยก็แต่ฝั่งตรงข้ามต้องรับกลางนะน่าจะไม่เกิด fight นะครับ ฝั่งตรงข้ามต้องรับกลาง แต่เพื่อนเรารีบเปิด dark นะเพราะฉะนั้นช็อตเนี่ยเราต้องรีบไปเลยนะ ด่วนๆเลยด่วนๆเลยผลิตอยู่ที่เราด้วยประเด็น นี่นะผมโอ้ทีเดียวโอ้ ตายไหมได้ไหมโอ้ไม่ได้โอ้จบเลย ตอนนี้เราก็ต้องกลับไปเซตก่อเกิดแล้วก็เคลียร์เหมือนเดิมนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามรีบปล่อยโอเคถ้าอย่างนี้เราอาจจะเคลียร์ฟรีได้นะ ฝั่งตรงข้ามรีบปล่อยนะเพื่อนฝั่งตรงข้ามยังไม่เกิดนะเราอาจจะเคลียร์ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเราเป็นอเลเตอร์นะก็รับง่ายอยู่นะผมจะเซตล็อกคิวไว้ก่อนนะครับเผื่อจะมีไฟนะ แต่เพื่อนเราต้องไม่ตายนะครับถ้าเพื่อนเราตายเนี่ยอาจจะแพ้ได้นะไม่เป็นไรนะได้อยู่นะ เราอาจจะไม่ต้องซื้อล็อกชิลนะ
Athena guides my hand.
ตอนนี้เราก็รอเกาะกงเกาะเกิดก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะสุดท้ายแม่งก็แบบไปดันไม่ได้แล้วครับผมคือถ้าจะดันได้เนี่ยอาเลเตอร์ต้องแบบไปหาแอบดักพุ่มกับตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ฆ่าตัวหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้อีกอะ แต่อาเลเตอร์เขาอันนี้นะไปโดน100%โอ้ไม่มีใครตามนะ โอ้ โอเคเรารีบกลับเลยนะโอเค อุ้ย โอ้ย ตายเว้ยอ่ะโอ้ทุกคนตอนแรกอ่ะผมจะซื้อไอ้นี้เว้ยโอ้ซื้อของเพลินจะซื้อ amulet นะครับเฮ้ยได้เปล่าทีเดียวสวยสวยโอ้โหไม่ได้เฮ้ยไอ้อาดูอิน ไอ้ที่ทำดีมาอย่างดีเลยผมจะซื้อแต่เลเตอร์น่าจะมีจับอาดูอินโอ้โหอาดูอินไม่ไปดันคนทำไมคนเดียว นะครับเฮ้ยบวกเลยเพื่อนอเลเตอร์กลัวอะไรเพื่อนจับ อ๋อ อย่างหล่อครับทุกคนผมจะซื้อ amulet นะ คือผมจะซื้อ amulet ครับผมแล้วก็ให้ รีเลือดแล้วก็ไปเล่นต่อ นะครับเพราะก็แตกไปแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแนวทางการเล่นวันเดอร์ในตำแหน่ง jungle นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะเวลาเราเล่นวันเดอร์เนี่ยก็ต้อง จะมองว่าไงดี มันก็ต้องอ่านจังหวะนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู damage กันนะครับผมว่าเราทำไปเท่าไหร่แล้วก็มีส่วนร่วมกับทีมเท่าไหร่นะครับผม เกมนี้ก็ kill ไป 10 ตาย 4 assist 7 นะครับผมแล้วก็ item เราจะเป็นโซลิเวอร์ชิ้นเล็ก แล้วก็รองเท้า CC นะครับผมแล้วก็ขึ้นโบเคนนะครับแล้วก็ขึ้นโอมิอาร์มแล้วก็ต่อด้วยดาบแดงตายเกิดแล้วก็สับเคียวนะครับแล้วก็ผมจะสับเป็น amulet นะแต่ก็โดนคิดตีตายนะครับผมอย่าไปจำตรงนั้นนะครับ damage เราทำไป 28% นะครับแล้วก็ tank 23 teamfight 18 นะครับโอเค และนี่ก็คือแนวทางการเล่นวันเดอร์นะครับผมสไตล์ Nini T Gamer นะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ หากใครอยากให้ผมทำตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ